สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ไฝทอง Channel ค่ะมื้อนี้แม่ไฝและหมอลำเสียงวิหคทำการแสดงอยู่ที่วัดศรีสวัสดิ์บรรพตนะคะ บ้านนาแก ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิค่ะพี่น้อง เป็นงานบุญเดือนสามบุญผะเหวดเนาะค่ะ งานประจำปีบุญเดือนสามบุญผะเหวดนี่คือความร่มรื่นของของวัดเนาะค่ะพี่น้อง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้หลากหลายเลยค่ะพี่น้องมีปู่พญานาคพร้อม มีองค์พระพิฆเนศอ่านะครับตอนนี้เป็นร่มๆคล้ายๆกับฝนสิตกนั่นล่ะพี่น้องจ๋าอันนี้หอระฆังของวัดนะคะ ดอกเฟื่องฟ้า วัดศรีสวัสดิ์บรรพตบ้านนาแกตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาปูสาดตั้งแต่เวทีหมอลำบ่ทันได้ตั้งเด้อค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งสาดไปเบิ่งความสวยงามของต้นไม้ในวัดก่อน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีเจดีย์แต่สร้างยังไม่เสร็จนะคะพี่น้อง ข้างหลังจะเป็นเจดีย์แต่ว่าสร้างยังบ่แล้ว โอ้ย บักขามดกดกเบิ่งดูค่ะ ปีนี้บักขามดกคักดกแน่ดกทุกต้น ไปเห็นอยู่ไสก็ดกบักขามปีนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งสาด สาดหลายหลาย เพิ่นจองสาดไว้ว่ามันลมพัดสาดเพิ่นพอแรงแล้วติพู้นน่ะพี่น้องสาดเพิ่นปูแล้วเพิ่นก็นั่งเฝ้าไว้พร้อมเดะ ย้านสาดปลิวหนีสาดหลายคักพี่น้อง ร้านค้าก็หลายแนวอยู่แนวกินก็หลายแล้วเดี๋ยวแม่ไฝสิไปหาซื้อแนวกินอยู่จักหน่อย นอนหอกะตื่นหิวแล้ว วัดศรีสวัสดิ์บรรพตนะคะ บ้านนาแกตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ฝนคือสิบ่ตกดอกติลมมาแล้วลมผ่านประพัดไปแล้วล่ะอ่านี่ครับพี่น้องเบิ่งสาดโอ้ยของผู้ใดปลิวออกเนาะนี่เนาะเจ้าของเพิ่นไปไสพู้นเบิ่งแต่ละผืนก็สิมีชื่อติดไว้นะคะอ่าแต่ละผืนละผืนเพิ่นก็สิมีชื่อติดไว้ มื้อนี้หลายคักเด้อ สาด เต็มสถานที่เต็มบริเวณวัดแล้วนะครับพี่น้อง ผู้ใดมาสาโอ้ยลมพัดซื่อออกซะเนาะ เป็นครึมๆลมๆเหมือนฝนจะตกแต่ว่าคงสิบ่ตก
ไปแม่นทั่วทีบละ
น่า
ปาเต้นชวนแล้วเขาไปได้ก็ได้ดอกคนกระเทียงก็ตาเต้นชวนนี่ล่ะ
คือสิบ่ตกดอก
มึงกับประเด็กันเนี่ยง่ายกับเขาบ้านนอน เขาก็ดี มึงนี่กันช่วงนี้กันต้นแก้ง
แม่ไฝพาชมบริเวณในงานจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หาหยังเบิ่งร้านค้าร้านขายก่อน วัดศรีสวัสดิ์บรรพตเด้อพี่น้องเด้อบ้านนาแก่ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเด้อจ้า วัดใหญ่เลยล่ะอืม เป็นวัดใหญ่ ของอยู่ของกินหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เพิ่นบ่ทันได้เปิดเพลงเลยมาถ่ายได้คันเพิ่นเปิดเพลงก็ บางมื้อก็ถ่ายบ่ได้ มีร้านกาแฟไหมเอ่ย พี่น้องพี่น้อง ร้านค้าหลายคักเลย โอ้ยอันนี้เป็นเอ่อ เครื่องดื่มวุ้น แวบกลับก่อนนะครับพี่น้องเอ่อคุณแม่บางคนเพิ่นก็ว่าแม่ใหญ่ไฟอย่าหมุนกล้องเร็วไหล <laughs> อันนี้ก๋วยเตี๋ยวน่าทานจังเลยครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ มีหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นปลาหมึก บ่มีร้านกาแฟเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีร้านกาแฟเลย
ฝนตกนะคะ
อ่า วัดนี้พระพิฆเนศหลายองค์เลยค่ะ อ้อมวัดเลยพระพิฆเนศ เมื่อวานนี่ศักดิ์สิทธิ์คักเด้อ แม่ไฝไปขอหลวงปู่เจ้าอาวาสนะคะ รูปเหมือนหลวงปู่เจ้าอาวาส อันนี้พระสังกัจจาย บ่ตกอีหลีเลยเมื่อวานนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอเด้อหลวงปู่เด้อ นี่ก็หลวงปู่ อ่า หลวงปู่หลวงพ่อเจ้าอาวาสเฮาเนาะค่ะ อดีตเจ้าอาวาส ลูกหลานขอนำหลายๆเด้อ อย่าให้ฝนตกเด้อ คันฝนตกลูกหลานก็ลำบาก พี่น้องผู้มาฟังลำก็ลำบาก หมอลำก็เปียก อืม ของใช้ของสอยแต่ละสิ่งแต่ละอย่างถูกฝนแล้วมันก็ใช้บ่ได้เนาะพี่น้อง อืม ภาษาเต็นท์หลังน้อยๆนี่ที่กลางนั่งนั่นที่นั่งแค่กันได้แต่หมอกเท่านั้นเด้นั่น หลวงพ่อพระสังกัจจายนะครับ เอ๊ะ เดินหาร้านกาแฟไม่มีสักร้านเลย อันนี้พระแม่ธรณีบีบมวยผม อ๋อ พี่น้องผัดหมี่ สิมาซื้อผัดหมี่ อันนี้เป็น เอ่อ บรรยากาศบ้านเขาเจ้าเนาะค่ะ บรรยากาศบ้านสิมีภูเขาพร้อมบ้านนี่ <coughs> เขตอำเภอแก้งคร้อนี่สิเห็นภูเขาพร้อม ไม่มีร้านกาแฟเลย ไม่มีร้านกาแฟสักร้าน อันนี้ร้านยำ ปลาหมึกสดย่างเตาถ่าน มีแต่แนวเป็นตาแซ่บโอ้เพิ่นกำลังแห่ผะเหวดพอดีพี่น้อง กำลังแห่ผะเหวดพอดีนี่ค่ะ เป็นประเพณีบุญเดือนสามบุญผะเหวด อืม แห่ผ้าผะเหวดแม่ค่ะพี่น้องคือจั่งหมอลำเสียงวิหคเฮ็ดแหมค่ะอืมเนี่ย สาธุ สาธุ สาธุนำเด้อคุณแม่ทั้งหลายนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เจอกันค่ะ วัดศรีสวัสดิ์บรรพตบ้านนาแกตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิซอดแจ้งเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย